สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู Toyota mighty x รถปี 1997 กระบะแคปแอบแต่งซิ่ง คันนี้วิ่งดีครับ วิ่งทางไกลหายห่วง ความร้อนไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ความร้อนปกติ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2L turbo นะครับ เครื่องดีไม่มีไอไม่มีควัน เกียร์ยกใหม่นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์วีโก้ เปลี่ยนหน้าเซิร์ฟ ภายในสวยสะอาดครับ เบาะคู่หน้าเซิร์ฟ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีพร้อมฟังครับ แม็กแต่งลายซิ่งขอบ 18 หน้า 9.5 หลัง 10.5 ลอนกระบะสวยพอได้ครับ ไม่มีผุ หลังคาไม่มีผุนะครับ ราคาคันนี้เปิดที่ 139,000 บาท ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปต่อรองราคาดูได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ